รถอีแต๋นเพชรสมบูรณ์อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ตำบลละหารนานะคะอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น มาส่งมอบการสำหรับรถอีแต๋น6ล้อ รุ่นใหญ่นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับลูกค้าด้วยที่มอบความไว้วางใจนะคะให้เพชรสมบูรณ์ของเราได้รับใช้กันนะคะ ขอบคุณสำหรับพี่แรมจันทร์นะคะแล้วก็พี่สมชัยการินด้วยที่ วันนี้นะคะให้เราดูแลและรับใช้กัน เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของสเปคของรถรุ่นนี้กันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นอีแต๋น6ล้อนะคะเป็นรุ่นใหญ่นะคะแต่เป็นงานกระบะไม้นะคะซึ่งลูกค้าก็ชื่นชอบนะคะสำหรับงานกระบะไม้ วันนี้นะคะมาพร้อมกับสเปคช่วงล่างที่จัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดคัสซีนะคะเป็นเหล็กรางน้ำขนาด6นิ้วนะคะ ชุดเกียร์นะคะก็เลือกใช้เป็นเกียร์ Toyota BU นะคะซึ่งเป็นเกียร์ลูกใหญ่แล้วก็มี คุณภาพนะคะในการใช้งานเหมาะสำหรับรถที่ต้องบรรทุก นะคะที่มีน้ำหนัก เยอะๆนะคะเพราะว่าคันนี้นะคะลูกค้าเองก็จะมาเน้นในเรื่องของการบรรทุก อ้อยเป็นหลักนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้กับโรงงานน้ำตาลนะคะ ชุดสโลก็จะเป็นสโลโตโยต้า 5L นะคะ คันนี้ก็จะเป็น งาน6ล้อกระบะไม้นะคะเป็นรุ่นใหญ่นะคะสัดส่วนของกระบะนะคะคันนี้ความกว้างจะอยู่ที่1.90 เมตรนะคะความยาวของตัวกระบะ3.80 เมตรนะคะความสูง1.50 เมตรนะคะแล้วก็จะ เพิ่มนะคะในส่วนของ ตัวที่จะ มาใช้ในงานบรรทุกอ้อยนะคะ ซึ่งก็จะเป็น กระบอกที่สามารถนะคะลูกค้าสามารถ นำไม้หรือว่าเป็นท่อนเหล็กนะคะมาต่อขึ้นเพื่อที่จะ ให้การบรรทุกอ้อยนะคะ ได้เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็หลังใช้งานก็สามารถถอดออกได้นะคะ ชุดพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นพวงมาลัยวงกว้างนะคะเป็น ระบบ power ด้วยนะคะ ชุดยางนะคะคู่หน้าก็จะเป็นยาง750ขอบ15นะคะคู่หลังพร้อมยางอะไหล่นะคะเป็นล้อคู่นะคะก็จะเป็น750ขอบ16นะคะ ชุดเครื่องยนต์นะคะก็จะเป็นคูโบต้า ZT ใหม่ล่าสุดนะคะจากคูโบต้า 155DI นะคะตัวที่มีไดสตาร์ทติดมาพร้อมกับตัวเครื่องนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถอีแต๋นไว้ใช้งานกัน ฝากกันด้วยสำหรับผลงานของรถอีแต๋นเพชรสมบูรณ์ของเรานะคะฝากติดตามนะคะหรือว่าท่านใดนะคะที่ เป็นลูกค้าธกส.ก็สามารถซื้อผ่านในส่วนของระบบสินเชื่อธกส.ได้นะคะ สอบถามกับเราหรือว่าต้องการที่อยากจะ ได้ใบเสนอราคานะคะก็ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0910167281 0910167281 นะคะติดตามทุกคลิปวิดีโอหรือว่าผลงานของเราที่ ได้ส่งมอบให้ลูกค้านะคะเราก็จะอัปเดตให้ติดตามกันทาง YouTube หรือว่า จะเป็นหน้าเพจนะคะ ชุดแหนบนะคะก็จะเป็นแหนบมีความหนาเป็นแหนบใหม่นะคะความหนาแล้วก็ ในรถที่เป็นสเปครุ่นใหญ่นะคะก็จะเป็นแหนบความหนาพิเศษนะคะ ชุดไฟท้ายนะคะก็จะเป็นระบบไฟท้าย LED ส่องสว่างแบบนี้นะคะ ฝากติดตามนะคะผลงานของอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเราด้วยนะคะ เราเปิดบริการกันอยู่ที่อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา การันตีด้วยประสบการณ์จริงนะคะแล้วก็ประสบการณ์ที่เราดูแลรับใช้ลูกค้ากันต่อเนื่อง มากกว่า 20 ปีนะคะ ฝากติดตามหน้าเพจและ Facebook นะคะติดตามได้ที่ หน้าเพจนะคะรถอีแตนเพชรสมบูรณ์อำเภอพระทองคำหรือว่าจะเป็น Facebook นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้านะคะสำหรับความไว้วางใจที่ให้อีแตนเพชรสมบูรณ์ของเราได้รับใช้กัน วันนี้ขอบคุณมากค่ะกับการติดตามรับชมนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ